แล้วจังหวะเมื่อกี้นะถ้าหนูฟาดณเดชน์นะ
Happy New Year นะคะคุณณ
กลัว
เดชน์
Happy New Year ครับ
ปีนี้มีอะไรเลิศๆบ้างคะ
เอ่อมีครับมีเยอะครับปีนี้ปีนี้เยอะมากปีปีนี้งานเยอะมาก
ยังไม่สัมภาษณ์อันนี้สั่งยัง อ่ะมา
เห็นเขาไว้ balance อยู่
สามสองอ่ะพี่แบร์ขาพูดถึงแคมเปญวันนี้นะคะ
ไป
Nescafe Make Your World
ครับวันนี้ก็มาเอ่อเปิดตัวแคมเปญ Nescafe Make Your World นะครับผมก็เป็นแคมเปญที่เราจะมาร่วมสร้างนะครับผมแรงบันดาลใจให้กับเอ่อคนไทยทุกๆคนนะครับผมในการที่เอ่อคิดซะว่าการดื่มกาแฟแก้วแรกในทุกๆเช้าเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ดีในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมความคิดสร้างสรรค์นะครับผมการออกไปทำสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กหรือใหญ่นะครับผมมีประโยชน์ต่อตัวเองครอบครัวคนรอบข้างกับสังคมเรามาเริ่มต้นจากการที่เราเปลี่ยนนะครับผมเอ่อทุกๆอย่างนะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนครับผม
สำหรับพี่แบร์แรงบันดาลใจเราอยากส่งต่อถึงผู้คนมากที่สุดคืออะไรคะ
จริงๆผมว่าผมว่ากำลังใจนะครับผมกำลังใจน่าจะเป็นอีกเป็นสิ่งง่ายๆที่เราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรมากไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำในเรื่องของการให้กำลังใจกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ่อจุดเริ่มต้นที่ดีในการให้แรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้ครับผม
อ่ะฝากแคมเปญนี้นิดนึงเพราะเดี๋ยวจะมีงานเป็น big event ด้วย
ครับผมจริงๆแล้วเอ่อที่นี่เป็นเหมือนกับเอ่อจุดเริ่มต้นของ Nescafe Make Your World นะครับแต่ว่าเราจะมีอีกหลายๆสถานที่นะครับผมที่ทาง Nescafe Make Your World เนี่ยจะขนเอานะครับผมเป็นไม่ว่าจะเป็น Interactive นะครับผม Event เนี่ยไปจัดถึงที่แน่นอนเดี๋ยวลองติดตามได้ในทางแฟนเพจของทาง Nescafe Thailand นะครับผมแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยเอ่อเรามีทั้งศิลปินนะครับผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ทั้งหมดหกท่านนะครับผมมาร่วมงานด้วยก็เดี๋ยวไปติดตามดูกับโฆษณาครั้งนี้แบบว่า Emotional มากๆนะครับผมดีมากๆเป็นการที่เอาแรงบันดาลใจจากเอ่อพี่ๆตัวแทนนะครับผมคนในสังคมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมจริงๆมาร่วมกับพรีเซนเตอร์ในแต่ละคนด้วยสุดยอดมากๆแคมเปญนี้
ค่ะ อ่าอ่ะพี่แบร์ปีใหม่
ณเดชน์ปีใหม่พร้อมลุยงานนะคะ ปีใหม่พร้อมลุยงาน
ปีใหม่ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่กับที่บ้านครับผมวันนี้เอ่อปีใหม่ก็ญาติๆก็มาจากขอนแก่นด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยอยู่ที่นี่
แยกกับพี่ย่า
แยกกันเที่ยวกับน้องย่าน้องย่าก็ไปนอร์เวย์
ใช่ๆๆๆ
เออ
ปีนี้ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าก็ดูกันว่าแบบเออเดี๋ยวช่วงนี้ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรญาติๆมากันด้วยน้องก็แบบไม่ได้กลับไปที่บ้านนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแยกกัน
เออ หลายคนเห็นตั้งแต่ช่วงเทศกาลแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ฉลองด้วยกันเหมือนต่างคนต่างเที่ยวต่างคนต่างฉลอง
อยู่ คริสต์มาส ใช่เพราะว่าผมมาทำงานจนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับผมยี่สิบหกก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบไปคริสต์มาสกับน้องด้วยอะไร
อ๋อ เอออันนี้เจอกันยังคะตั้งแต่กลับ
เจอแล้วครับกลับมาก็เจอกันแล้วตั้งแต่วันที่หกแล้ว
อันนี้เว้นระยะแบบไม่ให้เจอกันนานๆเพื่อคิดถึงหรือยังไงพี่แบร์
ก็ก็จริงๆก็คิดถึงนะคิดถึงตลอดนะฮะยิ่งแบบว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ยิ่งคิดถึงครับ
แต่แต่ว่าช่วงวันสำคัญไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายคนก็ใจใจเสียว่าเออไปไปไหนกันนะ
อ๋อเหรอ
เออ
อะไร
จริงๆก็เป็นปกตินะครับบางปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบางคริสต์มาสผมก็เดินทางไปไปกับน้องไปกับที่บ้านน้องอะไรเงี้ยปีใหม่นี้ก็ก็เลยพอดีว่าติดงานด้วยทีนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางไปไหน
ปีนั้นฉลองย้อนหลังกันได้แบบ
ก็มีครับแต่ว่าก็ยังกลับมาก็เริ่มทำงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผม
เออคือต่างคน
มีแลกของขวัญปีใหม่ไหม
ฮะ
มีแลกของขวัญปีใหม่ไหม
ก็มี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 ให้กันตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนไปแล้วครับ
อ๋
ครับ
แต่ก็สสบายใจได้แล้วเนาะครับแฟนๆ
อ
ครับ
นะครับ
ครับ
เออ
เออ
ณเดชน์แต่ว่าณเดชน์เห็น
แต่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนต่างคนต่างยุ่ง
ฮะ
ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เล่น ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แซวกันในไอจี
อ๋อไม่
ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้อะไรเนาะ
คือจะบอกว่าแบบบางคนอาจจะแบบแบบดูไอจีตลอดก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ได้ลงรูปเลยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมันไม่ได้เกี่ยวกับไอจีหรอกครับมันอาจจะแบบอยู่ที่บ้านผมก็แบบอาจจะหวานกว่าในไอจีหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้มันมันมัน
เออ ว้าย อันนี้บอกหรืออวดคะ
คือ
หรือยังไง?
ไม่ใช่คือบางทีก็แบบแบบไอจีบางทีเราก็ส่วนใหญ่เราก็ลงงานด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อา
อ๋อชาวเน็ตก็สบายใจได้เนาะ
อย่า อย่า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 ไปแบบคิดว่าโอ๊ยแบบไอจีไม่ขยับไม่มีอะไรเลยก็จะแบบแบบเครียดกันหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เออ เออ
แต่พี่แบร์ก็มีโอกาสได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่แบบ
ประเด็น
ที่มีมี
โยงเป็นคู่เราเหมือนกัน
มีคู่รัก
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เลย
ตาเลอร์อะไร อ๋อ
แต่ว่าไม่มีอะไรเนาะเนาะ
เหมือนโลก
ไม่มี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 ครับ
สบายใจได้
เออ
ขอไปแล้วเนาะพี่แบร์
จะมีอะไรเนาะ
อืม
เอ๊ยยะ
ปี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ปีใหม่หาเลิกหรือยังคะ
อะไร
ครับ
เออ
ปีใหม่หาเลิกหรือ
ได้เลิกหรือยังคะ
หาเลิกหาเลิก
ยังคะ
บอกไปแล้วว่าจริงๆเอ่อปีนี้คืออ่าไม่ไม่ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้นะครับผมใช่เพราะว่ามันเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยความพร้อมหลายๆอย่างการเตรียมงานก็คงต้องพิจารณาต่อไปในในปีหน้า
ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เพราะเพราะเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆแล้วปีปีหกเจ็ดใช่ไหมครับปีหกเจ็ดนี่จัดไม่ทันแน่ๆถ้าสมมุติว่าจะมีงานแต่งจัดจัดไม่ทันปีนี้แน่ๆเพราะเอ่อ
อืม เออ
location ก็ไม่ได้ดูอะไรก็มันยังมันยังมีความที่มันยังไม่เตรียมเตรียมพร้อมถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรดีๆเนี่ยผมว่าต่อไปมันก็จะเป็นแบบมันอาจจะแบบแบบรู้สึกแบบยังไม่พร้อมอะไรกังวลอะไรเงี้ยใช่
มันติดด้วย location ที่จะจัดงานหรือว่าด้วยงานของเราทั้งคู่ด้วย
ก็ตรงกับ ที่หมอดูหลาย ๆท่านออกมาบอกว่า
คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากจะมีเวลาในการที่จะมานั่งจิ้มมานั่งเลือกทุกอย่างใช้เวลากับมันจริงๆถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าจะจะเลือก detail อะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโยนงานไปให้เอ่อ wedding planner เหมือนกับ
อืม
เอ่อแบบคนปกติทำกันหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันค่อนข้าง craft มันเป็นเรื่อง craft อะไรเงี้ยเราทั้งคู่เป็นคนแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ปัญหาหลักๆคืออะไรพี่แพนที่แบบมันต้องเลื่อนว่าปีนี้มันไม่ได้แน่ๆอะไร
คือมันไม่ใช่ฤกษ์นะครับผมเอ่อฤกษ์เนี่ยมันมีมีตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของของโอกาสที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าวันหรือว่าช่วงเวลาอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าจะจัดเดือนพฤษภา
อ่า
ฝนก็มีอากาศก็ร้อน
เออ
ถ้าสมมุติเอ่อปีหน้ามกราอากาศเย็นอันนี้เป็นไปได้อะไรเงี้ยถ้าจัดที่เอ่อต่างประเทศก็ต้องดูเวลาดูสีของดอกไม้อีกว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ
อืม อืม
หรือใบไม้ร่วงใช่ไหมครับทุกอย่างมันมี
อ่า
detail หมดอะไรเงี้ยเราอยากให้มันออกมาสวยแบบจริงๆอะไรประมาณนั้น
องค์ประกอบหลายอย่าง
อย่างนี้
ครับก็เลยทำให้แบบมันเลื่อนไป
แต่ปีหกแปดแน่นอน
อย่างนี้คิวงานก็
ปีตอนตอนนี้ plan ว่าเป็นปีหกแปดครับ
อย่างนี้คิวงานก็คือไม่รับไม่รับที่ปีหกแปดไหมสิ้นสิ้นที่ปีหกเจ็ดไหมล่ะ
แต่ว่ายังไม่สรุป
จริงๆงานก็
หรือยาวไปถึงนู่นแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะสิ้นสุดประมาณสิงหาปีนี้นะครับงาน
อ่า
ก็จะเริ่มโล่งขึ้น
ยังไม่มีละครโล่งเลยครับโล่ง
ก็จะโล่ง
โล่งเลยครับใช่
โล่ง ๆเลยเออ
ตั้งใจ
ๆ
ไม่ไม่
เคลียร์เองหรือว่า
ก็จริงๆก็เป็นการที่คุยกันมาตั้งแต่แรกว่าแบบถ้าสมมุติว่าหลังสิงหาไปก็ก็ก็แบบจะไม่รับงานเลย
จ้ะ ก็แสดงว่าจะได้มีเวลาคิดอะไรมากขึ้น
ใช่ใช่
อ่า
เออได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ไหมครับพอดีว่ามันมีหมอดู
อ๋อหมอดู
เออ
เห็นเห็นที่เขามาทักว่า
อ๋อๆๆพอพอได้ดูแล้วพอได้ดูแล้วพอได้ดูแล้ว
เขาบอกว่าไม่ควรแต่งปีนี้อันนี้มันเกี่ยวด้วยปะ
ต้องต้องเบรกก่อน
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับหมอดูที่ไหนเลยเกี่ยวกับหมอสองหมอหมอณเดชน์กับหมอญาญ่านี่แหละครับ
หมอเดชหมอย่า
เออ
ไม่
สอง
ครับ
ได้
หมอเดชหมอ
คน
ผมใช่ครับใช่ๆสุดท้ายก็อยู่ที่สองหมอนี่แหละครับไม่
ย่า
เอาจริงถ้าหมอถ้าหมอดูทักจริงๆอ่ะเราแอบเชื่อไหม
ไม่เกี่ยวกับหมออื่น
เออ
เขาเพิ่งมาทักตอนที่เราเรา
เคลียร์ไปแล้ว
คือคือผมประกาศเรื่องพวกที่จะแบบเลื่อนวันอะไรเงี้ยไปสักพักแล้วอะไรเงี้ยผมว่าโทษนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะแต่ว่าผมว่าเอ่อ
เออ มันเป็นความตั้งใจ
สาเหตุมันมีเหตุผลมันมีตั้งแต่แรกอะไรข้อมูลมันมีอยู่แล้วการที่เขาจะไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาต่อหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องปกติได้อะไรเงี้ย
อ่
มันเป็น
ครับผม
า
ความตั้งใจเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับบอกไปแล้วตั้งแต่แรกแล้ว
มีแอบสะดุ้งไหมคะแบบพอ
อืมมันก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็รู้แฟนคลับก็คงรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่
ในความรู้สึกมันไม่ได้ช้าไปใช่ไหมอีกตั้งปีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปหรือช้าเกินไปหรอกครับผมทุกอย่างมันมันมันถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันมันพร้อมมันแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มอิ่มไปด้วยการเลือกที่แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบติดใจกันตรงนั้นอยากชอบแบบนี้อะไรเงี้ยมันมันคงจะมันคงจะสวยงามเต็มที่
เออ
แต่ตัวน้องรอได้ใช่ปะ
อ่ะพี่แบร์
รอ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 ได้ครับ
ใจจริงเราอยากแต่งเร็วๆเลยไหมแบบมีความรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตด้วยกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดว่าว่าความไม่พร้อมใด
เอ่อ ผมว่าจริงๆทุกเอ่องานแต่งงานก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ที่ควรจะมีนะครับผมสำหรับผมด้วยผมก็อยากที่จะมีงานแต่งงานนะครับแต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องพร้อมทั้งสองฝ่ายด้วยครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสเรื่องเวลาอันเนี้ยสำคัญสุด
ครับ อืม
เวลาของเราสองคนไม่ใช่อย่างเดียวมันคือเวลาของสิ่งต่างๆที่องค์ประกอบของการแต่งงานด้วยมันมันมี detail เยอะอะไรอย่างเงี้ย
หลายอย่าง
ใช่ประมาณนั้น
พี่แบร์ถามถึงสัญญานิดนึงค่ะ
นะ
กับ
สัญญาอะไร
ช่องตอนนี้ยังไงคะพี่แบร์ค่ะของเรายังอยู่ยาวๆใช่
สัญญาช่องเหรอครับสัญญาช่องอยู่ครับอยู่เพิ่งเซ็นไปเองครับเพิ่งเซ็นต่อไปเองครับใช่ครับ
อ๋อเพิ่งต่อไป อีกกี่สิบปีคะพี่แบร์
สิบปีเลยเหรอ
ๆเขาเซ็นเป็นรอบละห้าปีสามปี
อ๋อเหรอเหรอเหรอเคยอยู่ยาว
ห้าปีครับห้าปีห้าปี
อ๋อ อันนี้คือเพิ่งหมดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
เออก็
ใช่ครับใช่เออทำไมทำไมรู้ล่ะ
เห็นไหมอยู่ในห้อง
เออ
มันมีข่าวว่าแบบเอ้ยเหมือน
ด้วย
เออ
แก๊งแก๊งนี้เหมือนสัญญา
แกงแกง
คร
มันหมด
เออ
ับๆใช่ๆก็ก็ผมผมก็เซ็นต่อไปแล้วครับเซ็นต่อไป
เออเพราะฉะนั้นแฟนๆก็เห็นพี่แบร์ยาวๆไป
ใช่ครับใช่
ไม่ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ค่ะโอเค
โอเค
อ่าโอเคค่ะขอบคุณพี่แบร์
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่ไปกิน
รีบให้เลย